สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหักศอกนอกทำเนียบสาระ การเมืองเชิงบริหารกับข่าวสารสุดสัปดาห์นะคะ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันตะวันภพบุญรอดค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และแน่นอนค่ะว่านะคะ ตะวันภพก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะ ก็ยังมีอาจารย์ได้เลิกหมื่นนาอานนะคะ และอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะ มาเป็นผู้ดำเนินรายการหลักอีกอีกสองท่านนะคะ แน่นอนค่ะท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ เอ่อเพิ่งทำภารกิจนะคะ ไปทอดกฐินนะคะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็จะเตรียมต้อนรับเกี่ยวกับข่าวสารอันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ครับ
และแน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นเขาเรียกว่าเราเอาขอเอาประเด็นต่างประเทศมาก่อนเลยนะคะ ก็ซึ่งเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็น Talk of the Town ไปทั่วโลกเลยค่ะ ก็เกิดเหตุ อ่าเขาเรียกว่าจาราจลค่ะคุณผู้ชม หรือว่าเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกก่อการร้ายนะคะ ที่สนามบินนานาชาติลอสแองเจลิสค่ะ รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งก็ทำให้คนนะคะบาดเจ็บไป เจ็ด คนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องใช่ไหมคะอาจารย์ได้ฤกษ์
ครับครับ ใช่ครับ แล้วก็มีการสืบเนื่อง ไปที่ปากีสถาน มีการสังหารผู้นำ อดีตผู้นำของกลุ่มตาลิบัน
ค่ะ
อากิมุเลาะเมซุส
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีผลสืบเนื่องกันในกรณีที่อเมริกาเองใช้นโยบายในการเจรจากับผู้ก่อการร้ายในระยะหลังก็กลายเป็นใช้ความรุนแรงอีก
ค่ะ
รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังมีผลกระทบต่อโลก
ค่ะ
ทั้งเยอรมันทั้งอเมริกา
ค่ะ
ต้องถามท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ว่าเวลานี้สถานการณ์โลกท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มองไงครับ
<laughs> เอ่อ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อน แล้วก็ผมอยากจะสรุปว่า กรณีของอเมริกาล่าสุดกับกลุ่มตาลีบันเนี่ย
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าในเรื่องของระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่มีรุนแรงตลอดกาล มันไม่มีการเจรจาตลอดกาล ในความเป็นจริงของชีวิตที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศเนี่ยบางครั้งมันรุนแรงบางครั้งการเจรจา แต่ถ้าลองกลับมาเปรียบเทียบกรณีไทยกัมพูชาการที่รัฐบาลท่องแต่เรื่องความสัมพันธ์อันดีต้องเจรจาอย่างเดียวเนี่ย จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์อันดีเนี่ยความจริงๆของชีวิตมันไม่ใช่
ค่ะ
ครับ อืม
เรื่องของการกระทบกระทั่งกันระหว่างสองประเทศที่อยู่ด้วยกันเนี่ยบางช่วงเวลามันก็เจรจา บางช่วงเวลาก็อาจจะมีความรุนแรงมันไปอย่างนั้น
ค่ะ
มันไม่มีประเทศไหนที่อยู่ด้วยกันสองประเทศติดพรมแดนติดกันจะสงบราบเรียบสัมพันธ์ดีตลอดกาลไม่เคยมีไม่ไม่เคยมีปัญหากัน
อืม ค่ะ
มันก็มีปัญหาบางทีก็เจรจาได้บางทีก็เจรจาไม่ได้
ค่ะ
และเรื่องความสัมพันธ์อันดีมันเป็นคนละเรื่องกับการมีสงครามกันอีก
อื ค่ะ
เมื่อผลประโยชน์มาลงตัวกันมันก็ร่วมมือกันมันก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยสันติสุข
ค่ะ
เมื่อผลประโยชน์มันขัดกันมันก็ย่อมมีการกระทบกระทั่งมีความรุนแรงกันฉะนั้นที่กระทรวงการเทศท่องคาถาอะไรเนี่ยมันผิดชีวิตจริง
อืม
ก็ล่าสุดแม้แต่อเมริกากลุ่มตาลิบันขนาดไม่ได้เป็นประเทศอเมริกายังใช้เจรจาพอเจรจาเกิดกระทบกระทั่งเกินขีดก็ใช้ความรุนแรง
จริงๆแล้ว
จากความรุนแรงก็กลับมาลดยกลดลดระดับมาเป็นการเจรจา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกรณีพิพาทไทยกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลไม่ว่าพรรคไหนท่องคาถาเรื่องความสัมพันธ์อันดีเป็นหลักขณะที่กัมพูชามันไม่เคยยึดถือตรงนี้
ค่ะ
ถ้ามันคำนึงถึงความสัมพันธ์อันดีเหมือนกับรัฐบาลไทยท่องเป็นคาถาเนี่ย
อืม
กัมพูชาจะไปฟ้องประเทศไทยทำไม
ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนที่กราดยิงเนี่ยเป็นคนอเมริกันนะคะ ไม่ใช่คนตาลิบัน
อ่า
แต่เขาบอกว่าสืบเนื่องแล้วเป็นกลุ่มตาลิบัน เขาก็เลยไปเอาเครื่องบินใช่ไหมคะ ไปถล่มเลย
นี่แหละก็คือการแสดงแสนยานุภาพของอเมริกาเพื่อจะกดให้อยู่แต่วันนี้ประเทศไทยผมแปลกใจมากแสนยานุภาพทางการทหารก็มีเยอะแยะแต่มันเล่นบทหงอไปอะไรๆแม้แต่ล่าสุดประเทศไทยก็เปิดเกมยื่นมือขอเจรจากับฮอนำฮงนะ
ค่ะว่า อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยประเทศไทยต้องอยู่นิ่งเฉยแล้วก็เมื่อประชาชนแสดงเจตจำนงในการปฏิเสธสารโลกรัฐบาลต้องรับมุกเพื่อให้ฮอนำฮงต่อสายมาเจรจากับไทยถึงแม้ฮอนำฮงจะเป็นโจทย์ก็ตาม
อืม ค่ะ
แต่นี้มันซีโรล่าหมดแล้วก็มาอ้างเหตุผลว่าผมเป็นคนจริงใจเป็นคนอะไรเป็นวิศวกรโถ่ไอ้วิศวกรผมก็เป็นวิศวกรเป็นแบบรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยวิศวกรเสียวิศวกร
อืม ค่ะ
เสียวงการฉะนั้นไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยกรณีของสหรัฐอเมริกากับตาลิบันก็สรุปว่าวันนี้มันไม่มีไหนหรอกที่ยึดถือความสัมพันธ์อันดีอะไรอะไรเจรจาอย่างเดียวอะไรอะไรไม่มีทางความเป็นชีวิตจริงเนี่ยบางช่วงเวลาเจรจาก็ทำให้เข้าใจได้บางช่วงเวลาต้องกำปั้นทุบถึงจะเข้าใจได้
ค่ะ อืม
ก็เหมือนแม่กับลูกรักลูกจะตายบางทีต้องตีลูกพอพูดดีกับมันมันไม่เข้าใจแล้วก็ต้องซัดอ่าพอตีหนักก็มาปะลอบประโลมหน่อยมันก็ต้องเล่นอย่างนี้แต่ประเทศไทยมันไม่เล่นเมื่อไม่เล่นมันก็มองได้ว่าวันนี้กระทรวงการต่างประเทศทั้งกระทรวงภายใต้รัฐมนตรีงี่เง่าคนนี้เนี่ยพาประเทศชาติเป็นยังไงเนี่ยวันที่สิบเอ็ดมันจะเกิดเรื่องที่จะชี้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ควรให้รอถึงวันที่สิบเอ็ดที่จะต้องให้ศาลโลกพิพากษาเพื่อตัดสินประเทศไทยประเทศไทยต้องแสดงให้ชาวโลกประชาคมโลกรู้ว่าเราตัดสินตัวเราเองได้
ค่ะ
แล้วตัดสินก็ง่ายนิดเดียวก็คือรัฐบาลทำเรื่องถอนตัวอย่างเป็นทางการจากศาลโลกว่าเราไม่เกี่ยวข้องตามเจตจำนงของประชาชนในฐานะเราเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยทำไมไม่ทำง่ายๆทำไมวันนี้พ่านไปหมดเลยทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ท่องคาถารอวันที่สิบเอ็ดรออะไรต่ออะไรแล้ววันนี้ไอ้ทางกระทรวงการต่างประเทศโดยรัฐมนตรีต้องมาแถลงว่ามีชุดใหญ่ชุดเล็กชุดอะไรต่ออะไร ผมพูดจริงเนี่ย ประชาชนจะขอทำความเข้าใจกับนายกคุณก็เอาตำรวจเป็นหมื่นหมื่นกว่าคนมามาให้ประชาชนไปเจอนายก แล้วคุณก็เอานายกเข้าไปในวงล้อมของการประชุมนายกเนี่ย การประชุมนายกต้องวางฟอร์มฐานะผู้นำฐานะอะไรแล้วจริงๆการคุยในที่ประชุมนายกเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
<laughs> เกรงว่าจะไม่เข้าใจ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้แรงกดดันตรงนี้มันก็เลยไปที่ทหารหลังจากที่เห็นท่าทีรัฐบาลว่าจะเจรจาจนจะทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์
อืม
สื่อมวลชนทั้งหลายก็ถามไปที่ทหารว่าตกลงทหารจะเอายังไง
เออ
เพราะจากการที่ทหารไปติดลำโพงตามแนวชายแดนเนี่ย หลายคนก็เห็นว่าทำเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ทางผบ.ทบ.ก็ตอบมาว่าสิ่งที่ผมต้องการคือการสร้างความเข้าใจ
อืม
และบางครั้งเวลาเกิดเหตุติดต่อกัน ไม่ใช่ว่าติดลำโพงเพราะเรากลัวเขา
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจผม เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มีคนโจมตีว่ากลัวกัมพูชา
อืม
อยากบอกว่าไม่มีใครกลัวใคร สื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองไปได้ วันนี้ยังแก้ไขอะไรไม่ได้สักเรื่อง เพียงก้าวแรกก็จะลบซะแล้ว ทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นทีละขั้นจนการพูดคุยกันไม่ได้แล้วจึงลบกัน คิดว่าทุกปัญหามีทางแก้ไข อยากให้คนไทยแก้ไขด้วยสันติวิธีทั้งการพูดคุยกระบวนการทางกฎหมาย ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก่อนแล้วลบกันประเทศชาติก็คงอยู่ไม่ได้ ล้มเหลวกันหมด เราคงไม่มีใครเขาจะคบ ตรงนี้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์
ประเด็นที่ผบ.ทบ.พูดมาเนี่ยขอติงมีหลายประเด็น
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่อยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจผบ.ทบ.เคยแสดงความเข้าใจคนอื่นไหม นอกจากเข้าใจนายก
ครับ มีมีการพูด
เนี่ยประชาชนจะคิดง่ายๆเงี้ย
ครับ
ผบ.ทบ.เรียกร้องว่าให้ทุกคนเข้าใจตัวผบ.ทบ.เองผบ.ทบ.เคยแสดงความเข้าใจคนอื่นมากไหมนอกจากจะเข้าใจตัวนายก
มีมีสื่อมวลชนตอบตรงนี้ท่านท่านชัยวัฒน์เลยครับว่า แม้แต่ตัวนายกเองเนี่ยระรานแม้แต่แม่ค้าผัดกะเพราจนถึงสื่อ
อ่า
ครับ
อ่า
อันนี้ครับ
อันที่สอง การที่เขาท้วงติงเรื่องวิธีการที่ทัพบกใช้ในการอะไรๆเนี่ยก็ต้องประเมินแล้วว่าใช้วิธีการไม่สอดคล้องกับอารมณ์ของสังคม
อืม ค่ะ
ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะพอต้องอ่านออก อันที่สามเนี่ยไอ้เรื่องสันติเรื่องอะไรไม่ต้องพูดคือเรื่องสันติมันไม่ใช่หน้าที่ทหารพูดทหารนี่เขาไว้เล่นบทบาทที่จะบู๊ไอ้เรื่องสันติภาพให้กระทรวงการต่างประเทศพูดฝ่ายเดียวทหารพูดผิดหน้าที่
นักทูต ค่ะ
ถ้าจะต้องให้ทหารอะไรอะไรท่องเป็นคาถา สันติสันติก็ไม่ต้องลงทุนอาวุธ
<laughs>
เพราะทหารเนี่ยคุมอาวุธคุมแสนยานุภาพ เพื่อให้เกิดสันติไม่ต้องพูด ถ้าจะต้องคาถาสันติภาพก็ย้ายจากผบ.ทบ.ไปเป็นอะไรปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็เหมือนกันก็ไป ไม่ต้องมีปืน
หน้าที่ทหารจริงๆต้องใช้กำปั้นเหล็กไม่ใช่ถุงมือกำมะหยี่อย่างที่หลายคนก็พูดก็คือคุณต้องแสดงพลังให้เขาเห็นแล้วเขามีความหวาดหวั่น แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการเพื่อไม่ให้ไทยเสียประโยชน์
ถูกดิ
ค่ะ
วันนี้ไอ้เรื่องมือกระทรวงนี้มันท่องงี้ไม่ต้องไปพูดย้ำกระทรวงการต่างประเทศแล้วตัวเองต้องบอกว่าตัวเองพร้อมที่จะใช้แสนยานุภาพทหารเพื่อให้เกิดสันติภาพพูดงี้เนี่ยเข้าข้างเข้าเข้าเข้าท่า
อืม
อันนี้มันพูดเป็นพูดเป็นตัวเองหน้าที่ทหารหรือเป็นหน้าที่นักการเมืองหรือเป็นหน้าที่พลพลเรือนไม่รู้ไง
ค่ะ
เมื่อผบ.ทบ.แยกตัวเองชัดไม่ได้ประชาชนจะเข้าใจผบ.ทบ.คนนี้ได้ไง
ครับ แล้วก็มีคำถามจากประชาชนด้วยว่าการที่กัมพูชาจะเจรจากับไทย แต่ทหารเคยได้ถามทางกระทรวงการต่างประเทศไหมว่า กรณีที่กัมพูชายิงถล่มโรงเรียนภูมิสลอนวิทยาที่มีนักเรียนแข่งกีฬาสีเต็มสนาม การที่กัมพูชายิงใส่บ้านเรือนประชาชนจนมีคนบาดเจ็บล้มตาย ประชาชนต้องอพยพขวัญหนีดีฟอร์ กัมพูชาจะรับผิดชอบต่อกรณีนี้ อย่างไร
นี่ไงประชาชนเล่นบทถูก
ครับ ครับ
ประชาชนที่เรียกร้องตรงนี้เขาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์ของชาติ
ค่ะ
เมื่อทำให้เกิดเสียหายมีทั้งฝ่ายกองทัพแห่งชาติหรือรัฐบาลเรียกร้องไม่มีมิได้เจ้า
ครับ
อืม
มิได้เจ้าก็ให้กัมพูชาเจี๊ยไป
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นในไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อการพัฒนาสถานการณ์แล้วประชาชนเริ่มวางบทบาทตัวเองถูกกับเจตนารมณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขแต่วันนี้กองทัพแห่งชาติกับรัฐบาลวางบทบาทไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาใช้คำพูดทำอะไรแล้วเกิดอารมณ์กับคนอื่นเขา ฉะนั้นนะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเขาเลือกขึ้นมาเขากำหนดมาเพื่อให้ถือปืนทำหน้าที่เขาไม่ได้ให้ผบ.ทบ.ถือไม้เนี่ยเจอไม้พูดไม่เลิก ไม่ไม่ใช่คนที่เจอไม้พูดไม่เลิกคือนักการเมืองผบ.
ค่ะ
ทบ.ไม่ใช่นักการเมือง
ถูกต้องค่ะ
เพราะอย่างกรณีอเมริกานี่ก็ชัดเจนว่าส่วนเจรจาก็เจรจาไปส่วนที่ต้องดำเนินการทางการทหารก็ดำเนินการทางการทหารก็ถือว่า
ก็ว่าไป
เขา
ภารกิจแต่ละภารกิจมี
ค่ะ
วันนี้หน้าที่ทหารคุณก็
การตัดสินใจแล้ว
เจรจาในขอบเขตของทหารหึ่มหึ่ม
ค่ะ
ครับ
คุณอย่าเป็นเล่นบทว่าเจรจาเป็นแบบกระทรวงการต่างประเทศเป็นนักการทูตไม่ใช่ทหารไม่ใช่นักการทูต
ค่ะ
ถ้าจะเป็นนักการทูตก็ทูตทางการทหารทูตแบบมีปืน
อืม
ไอ้นี่ทูตแบบ ทูตแบบถูกถอดปืนหรือถูกรัฐบาลบางรัฐบาลถอดปืนที่สี่แยกคอวอเลยติดมาถึงทุกวันนี้ว่ากูไม่มีปืนทหารมีปืน
มีแต่ปาก
ต้องเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างประเทศอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างที่อาจารย์ได้เลิกได้พูดไปนะคะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่
อ่า อ่า
แต่เขาเนี่ยถือว่าเขาเจรจากันไปหมดแล้วเขาก็ต้องแสดงแสงยานุภาพโดยการใช้เครื่องบินเจ็ตนะคะโดยที่ไม่มีคนขับไปถล่มทีเดียวเรียบร้อยไม่กล้าอีก
อ่า อเมริกามันเคยมันเคยเห็นไหมว่าการเจรจามันเอาผู้นำเหล่าทัพไปอะไรมันให้เกิดทรงอาเทศเล่นไป
ค่ะ
พอบทลบ
อ่ามันหมดแล้ว
ทหารก็ออกลง
ใช่ค่ะ
แต่ของเราเล่นมั่วไปหมด ไม่รู้อะไรต่ออะไรทหารก็ไปเจรจากับเขาอะไรต่ออะไรโอ้ย คือบางจุดความแข็งแรงเนี่ยความเข้มแข็งมันจะทำให้เกิดสันติภาพได้
ครับ
มันไม่ใช่เป็นการคุยอย่างเดียวหรอกบางทีการใช้บทแข็งก็คือการส่งภาษาใบ้เพื่อกำลาบกัมพูชาประเทศไทยเคยใช้ไหม
ค่ะ ไม่เคย <laughs> จากจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบอย่างเคยมีภาพการ์ตูนอะนะคะที่ตอนพบเนี่ยจำติดตาเลยค่ะอาจารย์ชัยวัฒน์คุณผู้ชมค่ะคือเป็นช้างอะค่ะแต่แบบหงอแบบป่วยแล้วก็มดจะชนะแล้ว ก็เป็นซะแบบนั้น
ฉะนั้นในในในบทวันนี้เนี่ยเขากำลังอะไรต่ออะไรแทนที่จะวางทางการทหารอะไรดันไปติดลำโพงนี้
ค่ะ
เออประชาชนไม่เห็นก็ก็เหนื่อยหน่าย
ค่ะ
ชี้แจงให้ตายประชาชนก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะวิธีการที่ใช้มันผิดกาลเทศะผิดบรรยากาศผิดความเหมาะสมไปหมดนี่มันบอกดุลพินิจการตัดสินใจ
ค่ะ
นี่การประเมินจากนักการทูตต่างประเทศเขาประเมินว่าข้อตกลงที่ไทยไปทำกับฮอนำฮงเนี่ย
อืม
ถ้ามองเผินๆโดยหลักการถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจะพบว่ากัมพูชาประเมินแล้วว่าตนเองได้เปรียบเพราะมีมหาอำนาจหนุนหลังอย่างเต็มที่จึงมีโอกาสสูงที่กัมพูชาจะเป็นฝ่ายชนะคดี ในขณะที่ฝ่ายไทยเองประเมินโดยชัดเจนแล้วว่ามีแต่เจ๊งกับเจ๊าการไปตกลงผูกมัดจึงกลายเป็นไทยต้องปฏิบัติตามศาลโลกโดยกัมพูชาได้เปรียบจึงถือว่าไทยตกหลุมพรางกัมพูชาอย่างจริงจังครับ
อืม
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมไม่เล่นบทนี้ การไปศิโรราบขอเจรจาเขาเรียกว่าอาการออก
ครับ
มันต้องเล่นบทที่ครั้งหนึ่งในรัฐบาลของ พลเอกเปรม ผ่านบทบาทของนาวาอากาศตรีประสงค์สุสริ
ครับ
ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็คือมีปัญหากับพม่า
ครับ
นาวาอากาศตรีประสงค์สุสริฐานะเป็นเลขานายก แล้วก็เคยเป็นเลขา สภาความมั่นคงแห่งชาติมาก่อนเป็นเลขานายกให้พลเอกเปรม แทนที่จะใช้บทเจรจาใช้บทให้กองทัพเตรียมพร้อม
ครับ
อืม
จากกองทัพเตรียมพร้อมก็มานิติพลเรือนต่อสายไปว่าพม่าจะเอาไง
อืม
ในการจับเจ้าหน้าที่คนไทยไปจะคืนหรือไม่คืน
อืม
สุดท้ายพม่าต้องคืน การเล่นตรงนี้เนี่ยถ้าเล่นให้เป็นเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่ง